สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้เฮากะอยู่ที่ ปอแช่ครับ มื้อนี้จะมาซื้อเหล็กล่างบังตา
ไอ้เหลืองๆอยู่พ่อ
นี่ครับหัวเขียวแม่นครับหัวเขียวนี่ครับ นี่ครับล่างบังตา
อ่าอัน
พี่น้องสอบถามเขามาหลายครับเป็นแนวไหนนี่แหละครับเป็นแนวนี่แหละ
ห้าเจ็ดบ่นี่เป็นแนวนี้ว่าซั่น
ครับเป็นแนวนี้ครับนี่มันมันจะคู่กันด้วยครับนี่
นี่
เขาเอาไปใส่ความไม่อัดยี่สิบมิลมันจะพอดีครับ
ร่างบางตาอย่าว่าแนมบ่เห็นเด้
<laughs> เป็นอย่างครับคือเนียมคือเนียมพอเห็นว่าดี
ร่าง เออร่างบางตาวะ
ร่างบางตาเอาคือเนียมเห็นนี่ยังว่าดีเออ
คือแนมเห็นเลยโอ้ยงงเลยเนาะ หาอัน
เออ
เอาหาอันกับแก้วไปที่ละ
สร้างเพิ่นก็ แน่นอนครับนี่ครับพี่น้องเส้นละเท่าใดก็ปลาสามร้อยเท่าใดก็มัน
จังหวะนะครับผม ไม่รุ่นบินรุ่น
เพราะว่าพี่น้องถามมาหลายแห่ง เอาเสียให้เบิ้งราคาครับเส้นละจักบาทครับป๋า สามร้อยหกสิบเก้าครับตัวนี้มันลงนะครับ ไอ้วังปีวังหันผมมาเสือมันเสียละห้าร้อยผมเนี่ย วังปีวังหันมาเสือเสียละห้าร้อยครับนี่ตอนนี้ลงเหลือสามร้อยหกสิบเก้า เดี๋ยวผมสิไปเอารถหกล้อมาซื้อเอาอีกอยู่ ข้างได้ไหม ได้อยู่นะครับนี่ครับ หาเซนครับพี่น้องเอาไปก่อนครับเพราะว่ารถมันใส่บ่ได้นะครับ เดี๋ยวยังสิ มาซื้ออีกครับซื้อไปเก็บไว้ครับ เพราะว่ามันเสียละสามร้อยกว่าบาทถูกแห้งครับตอนนี้ แต่ก่อนตอนผมซื้อช่วงนั้นมันห้าร้อยนะครับ สี่ร้อยเกือบห้าร้อยครับ ตอนนี้เล็กลงครับ รางบังตาเอ้าคือเนี่ยเห็นบ่สร้าง
ร่างบางตายังแนมเห็นอยู่
ยังเนี่ยเห็นอยู่โอ้ยแสดงว่าบ่เป็นของแท้ที่ครับนี่
แรงมาล่างตัว
ร่างตัว
เอาว่างข้างบ่บ่
บังตายังไงเนี่ยเห็นอยู่
ลงเอาว่างข้าง
ผมต้องเซ็นบ่ครับอ่ะ
แม่นอยู่เส้นอยู่ครับ
เอาเซ็นเอกสารครับพี่น้อง
อ่าเส้นเอานี่
ครับ พี่น้องแมว
ใจสุดก็ยังมีเส้น
ครับ ใช่แล้วครับนี่เนาะครับเนาะ ครับ อ้าว นี่ครับราคา สามร้อยหกสิบเก้าบาทมาซื้อได้ครับที่ปอแชร์หมองอื่นบ่มีนะครับผมสิบอกไว้โลด
มันหายากกันเนี่ย
ครับ
หากิน
ที่ที่อื่นไม่มีนะครับมีที่ปอแชร์ แม่นครับ นี่ครับเสื้อมีอยู่ครับ
เอาไปข้างนี้กันเอาไปข้างนี้กัน นี่เอาไปข้าง
เดี๋ยวยังจะกลับมาเอาอีกครับ เพราะว่าขาดอีกหลายเส้นอยู่ เพื่อบ่ บ่ให้เป็นการเสียเที่ยวก็เลยเอาไปซะก่อน
เรื่องเรื่องนี่ เรื่องนักนักคนเรียนเออ มันจึงบ่ทันมันมันจึงบ่เสีย
ครับมาซื้อได้ครับพี่น้อง หมองเอื้อนบ่มีนะครับ บอกเลยมาที่ปอแชร์อย่างเดียวครับ
นั่งรถไฟกับวลินแล้วครับ
<laughs> ล่างรถไฟอยู่ไหนของมันน่ะ
นี่ก็มีอยู่นั่งไฟใส่
<laughs> เออล่างรถไฟอยู่นี่ก็มีครับ นี่อยู่นี่ก็มีล่างรถไฟครับนี่
ไฟน้อยก็มีใหญ่ก็มี
นี่
มีร่างน้อย
มีรถไฟในรถไฟหน่อย
มีร่างใหญ่นี่
นี่รถไฟใหญ่
อืม
นี่รถไฟหน่อยครับนี่
แต่พวกมันไม่ได้ขายดอก
ครับ
เอาไปใช้ตากใต้รถ ไม่ได้ขายก็คือบอก
โอ้อันตัวดึงออกมานะครับ
เออนั่นนะ ผมเคยมาตรงงานเขาเบิดกัน
ตัวนี้ผมเอาไปใส่ความไม่อัดเวที
ไอ้ผมกันเดียว
ขึ้นเหยียบพ้นรถเด็ก
ได้ครับเหยียบเลยครับ
ได้ได้ต้นลาต้นลา
เออคือได้อยู่ผู้หน่อยแต่ว่าเฮาคือบ่ได้
อืม
ผมเอาไปใส่ไม่อัดเวทีนะครับ
เออพอดีเนี่ยลงเสียงกลับเลย
นะครับ คันเขาบ่ใส่มันบ่ได้ได้ไม่อัดมันย่ำลูกน้องคนมันมันกระแทกขอบมันพังก่อนครับ
พอมันแตก
บ่ได้คอยได้เนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
กินไปเลยบ่ได้มา แต่มาเฮือนยังบ่ได้
แต่ก่อนเขาเจ้าก็เอาเหล็กเหล็กสากสี่เหลี่ยมใส่บาดผมเอาตัวนี้ล่ะมันใส่ก่อนโมโมเขาก็เฮ็ดน้ำเลยมัน
มาใส่มันก็หุ่มพอดีบานมันก็เนี่ย
แม่นครับแต่แต่ก่อนเขาแต่ว่าสิหนักเนี่ย แบกลำบาก
บ่มีหยังหรอกไปงานเทศ
ลูกน้องจมเพื่อน <laughs> ใครก็ซื้อดูครับลูกน้องจมกับใครก็ซื้อดู ซื้อไม่อัดแผ่นหนึ่งก็ เก้าร้อยพันละเด้
เฮ็ดเทื่อเดียว
ครับ แต่ว่าก็เปลี่ยนสองปีสามปีเปลี่ยนเท่านึงพุ่นละ ครับมาซื้อได้พี่น้อง นี่ พร้อมบริการ
ที่นี่ก็ได้มั้ง มันจังสิแข็งมันสิแข็งของเพิ่นเนี่ย มันอยู่เลิกก็ดึงลงได้ล่ะเฮากัน เอา
เอามาที่เสีย
เสื้อก็ยังแม่นสัน โอ้บรรยากาศในโรงงานครับโกดัง
ห่อนเป็นห่อนครับ
ห่อนเป็นห่อนครับฟังนี่เป็นเหล็กขนาดหน้าหนาวยังห่อน
ต้องหาเครื่องมาเตียนนี่หัว มันจะซะ
บอกเฒ่าแก่จ้างในที่ละป๋าเดี๋ยวสิมาลงให้ดอก
หนอมาลงนี่คือจะบุ่มไม่ได้มา
เออ ปีใหม่เด้อป๋า บอกเฒ่าแก่ว่าจ้างธรรมนูญเศร้าเด้อว่าซั่น
แม่นอยู่
ธรรมนูญเครื่องในเนาะ
แม่นครับ บอกเฒ่าแก่เด้อครับป๋า
ห้ามจี้กันว่าซั่นจี้กันเสียค่า
เออ เดี๋ยวผมสิเอาผู้สาวมาให้ป๋าขับแมคโครเลยป๋ารู้จักบ่ล่ะครับแมคโครคือหยัง เดี๋ยวป๋าป๋าขับแมคโครเก่งบ่ คันพ่อผู้สาวป๋าขับแมคโครอยู่บ่
บ่บ่บ่เคยบ่เคย
บ่
ครับไม่โคว่าเป็นยกดำเป็นอยู่
บ่โจกยักเทียมันบ่
เออว่าโจ้ยังเสือเรายกดำเป็นอยู่
<laughs> อ่ะครับขอบคุณหลายๆครับป๋ามาซื้อได้ครับที่สหศิลป์ปอเชียครับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับสวัสดีครับ